ยินดีต้อนรับสู่ The Origin จุดกำเนิดที่ที่เราจะพาคุณย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของทุกสิ่งสำหรับวันนี้ผมจะพาคุณไปทำความรู้จักกับบุคคลผู้หนึ่ง บุคคลที่หลายคนขนานนามเขาว่าพ่อมดการเงิน บุคคลผู้ได้สร้างตำนานและสะเทือนวงการการเงินโลกด้วยการเก็งกำไรค่าเงินจนทำให้ระบบเศรษฐกิจของหลายประเทศถึงกับร้าวราน และเขาคนนั้นก็คือจอร์จ โซรอสนั่นเอง หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับชื่อของเขาจากข่าวคราวเกี่ยวกับวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งในปี 1997 แต่เบื้องหลังฉายาพ่อมดการเงินและวีรกรรมสถานโลกของเขานั้น มีเรื่องราวชีวิตที่น่าทึ่งซุกซ่อนอยู่มากมาย เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับ เพราะมันสำคัญกับผมมากเลย อย่าลืมล่ะ คอมเมนต์ด้วย ก่อนอื่น ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ Gen Y Gen Z อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูกับชื่อของจอร์จ โซรอสสักเท่าไหร่ ว่าเขาเป็นใคร มาจากไหน และทำไมถึงได้ฉายาสุดเท่อย่างพ่อมดการเงิน เอาล่ะ ผมจะเล่าให้ฟัง จอร์จ โซรอสสร้างชื่อเสียงโด่งดังจากการเป็นนักลงทุนและนักเก็งกำไรที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล สามารถมองเห็นโอกาสและความเสี่ยงในตลาดการเงินได้อย่างเฉียบคม ผลงานของเขาสร้างความฮือฮาและสั่นสะเทือนไปทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีค่าเงินปอนด์ในปี 1992 จนทำให้ธนาคารกลางของอังกฤษแทบจะล้มละลาย เหตุการณ์นี้ถูกขนานนามว่า Black Wednesday หรือวันพุธดำ และเหตุการณ์ที่คนไทยไม่มีวันลืมอย่างแน่นอน นั่นก็คือวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งในปี 1997 ที่โซรอสเข้ามาเก็งกำไรค่าเงินบาทจนทำให้เศรษฐกิจไทยพังพินาศ บริษัทและธนาคารล้มเป็นโดมิโน แถมวิกฤตยังลุกลามไปยังประเทศอื่นๆในเอเชีย ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซีย มาเลเซีย เกาหลีใต้ หรือแม้แต่ญี่ปุ่น นอกจากนั้นเขายังเคยทำนายการล่มสลายของค่าเงินรูเบิลของรัสเซียในปี 1998 ได้อย่างแม่นยำอีกด้วย เอาล่ะ ฟังมาถึงตรงนี้คุณอาจจะคิดว่าจอร์จ โซรอสเป็นคนที่โหดร้าย เก่งกาจ ฉลาดเป็นกรด และเกิดมาบนกองเงินกองทอง แต่เชื่อผมเถอะ เบื้องหลังความสำเร็จของเขาเต็มไปด้วยความยากลำบากและการต่อสู้ชีวิตมามากมาย เราลองย้อนกลับไปดูชีวิตในวัยเด็กของเขากันดีกว่า จอร์จ โซรอสเกิดในครอบครัวชาวยิวที่กรุงบูดาเปสต์ ประเทศฮังการี เมื่อวันที่ 12 สิงหาคมปี 1930 วันเดียวกับผมเลย ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ยุโรปกำลังเผชิญกับความตึงเครียดทางการเมือง และความเกลียดชังชาวยิวที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ชีวิตในวัยเด็กของโซรอสจึงเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและการหนีเอาชีวิตรอดจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ของนาซี ครอบครัวของเขาต้องใช้ชีวิตอย่างหลบๆซ่อนๆ ทั้งต้องเปลี่ยนชื่อและเปลี่ยนที่อยู่เพื่อไม่ให้ถูกจับ พวกเขาต้องทิ้งบ้าน ทิ้งสมบัติ และใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก เขาเคยเล่าว่าในตอนนั้นเขาต้องจดจำบทเรียนสำคัญ2ข้อไว้ให้ขึ้นใจตลอดเวลา นั่นก็คืออย่าถูกจับและเอาชีวิตรอดให้ได้ หลังจากสงครามโลกครั้งที่ 2 สิ้นสุดลง ครอบครัวของโซรอสก็ได้อพยพไปยังประเทศอังกฤษเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในช่วงแรกชีวิตของเขาก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เขาต้องดิ้นรนทำงานหนักเพื่อหาเงินเรียนหนังสือและเลี้ยงชีพ แถมยังต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมและวัฒนธรรมใหม่ๆ แต่ถึงกระนั้นโซรอสก็ไม่ย่อท้อต่อโชคชะตา เขามุ่งมั่นเรียนหนังสือจนสามารถเข้าศึกษาต่อในสาขาปรัชญาที่ London School of Economics ที่นั่นเขาได้พบกับคาร์ล พอปเปอร์ นักปรัชญาผู้ยิ่งใหญ่ ผู้จุดประกายความคิดและเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล พอปเปอร์เป็นแรงบันดาลใจให้โซรอสพัฒนาทฤษฎีการสะท้อนกลับ ซึ่งเป็นทฤษฎีที่อธิบายว่า การกระทำของมนุษย์ในสังคมไม่ได้เป็นผลมาจากความจริงที่เป็นกลางอย่างเดียว แต่การกระทำของเรานั้นยังมีส่วนในการสร้างความจริงนั้นๆขึ้นมาด้วย ผ่านกระบวนการปฏิสัมพันธ์ที่เป็นวงจรสองทางระหว่างการรับรู้และความจริง และแนวคิดนี้ก็ได้กลายเป็นเครื่องมือสำคัญที่โซรอสใช้ในการวิเคราะห์ตลาดการเงินและสร้างความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในเวลาต่อมาหลังจากจบการศึกษา โซรอสได้เริ่มต้นทำงานในแวดวงการเงิน โดยเริ่มจากการเป็นพนักงานขายสินค้าธรรมดาก่อนจะไต่เต้าขึ้นเป็นนักวิเคราะห์การเงินในลอนดอนและนิวยอร์ก เขาได้สั่งสมประสบการณ์จากงานเหล่านี้มากมาย เรียนรู้ทั้งความเสี่ยงและโอกาสในตลาดการเงิน จนกระทั่งในปี 1969 โซรอสได้ก่อตั้งกองทุน hedge fund ของตัวเองขึ้นมา ภายใต้ชื่อ Quantum Fund โดยมีจุดประสงค์เพื่อการลงทุนและเก็งกำไรในสินทรัพย์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น พันธบัตร สินค้าโภคภัณฑ์ หรือแม้แต่ค่าเงิน โซรอสได้นำทฤษฎีการสะท้อนกลับมาประยุกต์ใช้กับการวิเคราะห์ตลาดการเงิน เขาเชื่อว่าการเคลื่อนไหวของราคาสินทรัพย์ไม่ได้เป็นไปตามปัจจัยพื้นฐานทางเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียว แต่ยังได้รับอิทธิพลจากความเชื่อและการคาดการณ์ของนักลงทุนอีกด้วย ซึ่งความเชื่อเหล่านี้สามารถสร้างแรงผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของราคาได้อย่างมากมาย และนั่นก็ทำให้เขาสามารถมองเห็นโอกาสในการเก็งกำไรที่คนอื่นมองข้ามไป กองทุน Quantum Fund สร้างผลตอบแทนที่น่าประทับใจอย่างมาก เฉลี่ย 30-33% ต่อปี เป็นผลงานระดับตำนานที่ทำให้โซรอสกลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในวงการ hedge fund และสร้างความมั่งคั่งให้กับนักลงทุนที่ร่วมลงทุนกับเขา จนกระทั่งปี 2011 โซรอสได้ตัดสินใจปิดกองทุน และเปลี่ยนรูปแบบการลงทุนเป็นการบริหารความมั่งคั่งของครอบครัว เพื่อที่จะได้มุ่งเน้นไปที่กิจกรรมการกุศลและการเคลื่อนไหวทางสังคมการเมืองมากขึ้น เอาล่ะ มาถึงตรงนี้เราคงจะต้องพูดถึงวีรกรรมที่ทำให้ชื่อจอร์จ โซรอสถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์โลก นั่นก็คือเหตุการณ์ Black Wednesday ในปี 1992 เหตุการณ์ที่โซรอสได้ท้าชนกับธนาคารกลางของอังกฤษ และท้ายที่สุดธนาคารกลางอังกฤษก็ต้องยอมศิโรราบ นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในนโยบายการเงินของอังกฤษ และส่งผลกระทบต่อการจัดการอัตราแลกเปลี่ยนในยุโรป แต่ก่อนที่เราจะลงลึกถึงรายละเอียด เราต้องมาทำความรู้จักกับระบบอัตราแลกเปลี่ยนยุโรปหรือ ERM กันก่อนระบบ ERM ถูกสร้างขึ้นมาในปี 1979 โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างเสถียรภาพของค่าเงินในกลุ่มประเทศสมาชิกสหภาพยุโรป โดยการกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนคงที่ระหว่างสกุลเงินต่างๆในยุโรป ซึ่งมีเงินมาร์คของเยอรมนีเป็นตัวหลัก แต่ละประเทศจะต้องรักษาค่าเงินของตนเองให้อยู่ในกรอบที่กำหนดไว้ หากค่าเงินของประเทศใดอ่อนค่าลง ธนาคารกลางของประเทศนั้นจะต้องเข้าแทรกแซงตลาดด้วยการใช้เงินตราต่างประเทศซื้อเงินของตนเองคืนเพื่อพยุงไม่ให้ค่าเงินอ่อนค่าลงไปกว่านี้ และหากค่าเงินแข็งค่าขึ้นเกินไป ธนาคารกลางก็จะต้องขายเงินตราต่างประเทศเพื่อดึงค่าเงินลง ซึ่งระบบนี้ดูเหมือนว่าจะดี แต่มันก็มีจุดอ่อนที่ร้ายแรงในช่วงต้นทศวรรษที่ 1990 เศรษฐกิจของอังกฤษอยู่ในสภาวะถดถอย มีอัตราการว่างงานสูง รัฐบาลจำเป็นจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการลดอัตราดอกเบี้ย แต่ทว่า การทำเช่นนั้นอาจส่งผลกระทบต่อค่าเงินปอนด์ทำให้อ่อนค่าลงและหลุดออกจากกรอบที่กำหนดไว้ในระบบ ERM ในขณะเดียวกัน โซรอสได้ทำการวิเคราะห์เศรษฐกิจของอังกฤษอย่างละเอียด และเขาก็ได้มองเห็นถึงจุดอ่อนของระบบ ERM รวมถึงสภาพเศรษฐกิจของอังกฤษที่ไม่สอดคล้องกับการกำหนดค่าเงินปอนด์ที่สูงเกินจริง เขาจึงเชื่อว่าค่าเงินปอนด์จะต้องอ่อนค่าลงอย่างแน่นอน ในวันที่ 16 กันยายน ปี 1992 โซรอสได้วางแผนใหญ่ โดยให้ทีมงานของเขาทุ่มเงินกว่าหมื่นล้านดอลลาร์ไปเดิมพันกับค่าเงินปอนด์ วิธีที่เขาใช้เรียกว่า short selling หรือการขายล่วงหน้า ซึ่งเหมือนกับการที่เราเอาของที่ยืมเขามาขายตอนที่ราคายังสูง แล้วค่อยซื้อในราคาที่ถูกลง เอาล่ะ เข้าใจยากใช่ไหม ถ้าคุณยังไม่เข้าใจ ให้ลองคิดว่าโซรอสยืมโทรศัพท์มือถือราคา 50,000 บาทจากเพื่อนมาขาย เพราะเขาคิดว่าราคามือถือนั้นกำลังจะลดลงทำให้เขามีเงินสดในมือ 50,000 บาท และเมื่อมือถือราคาตกเหลือ 20,000 บาทตามที่เขาคาดไว้ เขาก็เอาเงินสดที่เขาได้ไปซื้อมือถือเครื่องใหม่ในราคาที่ถูกกว่ามาคืนเพื่อน เห็นไหม เขาได้กำไรตั้ง 30,000 บาทแน่ ซึ่งมือถือในที่นี้ก็เหมือนกับเงินปอนด์และเงินสดในที่นี้ก็คือเงินดอลลาร์นั่นเอง การกระทำของโซรอสส่งผลกระทบต่อตลาดค่าเงินอย่างรุนแรง นักลงทุนรายอื่นๆ เริ่มตื่นตระหนก และพากันเทขายเงินปอนด์ทำให้เงินปอนด์อ่อนค่าลงอย่างรวดเร็ว ธนาคารแห่งประเทศอังกฤษจึงต้องเข้าแทรกแซงตลาดอย่างหนักหน่วงด้วยการทุ่มเงินหลายพันล้านปอนด์เข้าไปซื้อเงินปอนด์คืนเพื่อพยุงค่าเงินไม่ให้อ่อนค่าลงไปกว่านี้ แถมยังประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็น 2 เท่า จาก 10 เป็น 15% เพื่อพยายามดึงดูดเงินทุนให้กลับเข้ามา แต่มันก็สายไปแล้ว ในที่สุดธนาคารแห่งประเทศอังกฤษก็พ่ายแพ้กับโซรอส ทุนสำรองที่ทุ่มลงไปไม่สามารถต้านทานแรงเทขายเงินปอนด์อันมหาศาลได้ รัฐบาลอังกฤษจึงต้องจำยอมถอนตัวจากระบบ ERM และปล่อยให้ค่าเงินปอนด์ลอยตัว ทำให้ค่าเงินปอนด์ร่วงลงไปถึง 15% ภายในวันเดียว โซรอสได้กอบโกยกำไรจากเหตุการณ์นี้ไปกว่าพันล้านดอลลาร์ ทำให้เขากลายเป็นบุคคลผู้ทรงอิทธิพลที่สามารถเอาชนะธนาคารกลางของประเทศมหาอำนาจอย่างอังกฤษได้ และถูกขนานนามว่า The Man Who Broke the Bank of England หรือชายผู้ทำลายธนาคารกลางของอังกฤษ ผลกระทบจากเหตุการณ์ Black Wednesday ส่งผลต่อเศรษฐกิจอังกฤษอย่างรุนแรง ธุรกิจและประชาชนต่างได้รับผลกระทบ รัฐบาลอังกฤษถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจนนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนโยบายทางเศรษฐกิจและการลาออกของรัฐมนตรีการคลัง แต่นั่นยังไม่หมด ผลกระทบนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในอังกฤษ แต่มันยังได้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลก ทำให้นักลงทุนเริ่มตั้งคำถามถึงประสิทธิภาพของระบบ ERM และความเสี่ยงของการเก็งกำไรค่าเงิน เหตุการณ์นี้ได้กลายเป็นบทเรียนสำคัญที่ทำให้รัฐบาลและธนาคารกลางทั่วโลกต้องตระหนักถึงพลังของกองทุน hedge fund และความสำคัญของการบริหารความเสี่ยงทางการเงิน จากนั้น 4 ปีต่อมา จอร์จ โซรอสก็ได้หันเป้าหมายมาที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะประเทศไทยซึ่งในตอนนั้นกำลังเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจคล้ายกับอังกฤษในช่วงวันพุธดำ มีหนี้สินต่างประเทศจำนวนมาก ระบบธนาคารพาณิชย์เต็มไปด้วยหนี้เสีย รัฐบาลขาดเสถียรภาพทางการเมือง และที่สำคัญคือการผูกค่าเงินบาทไว้กับดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นจุดอ่อนสำคัญที่โซรอสมองเห็นและฉวยโอกาสทำกำไรมหาศาลในช่วงปี 1997 โซรอสได้เริ่มต้น short selling เงินบาทโดยคาดการณ์ว่าค่าเงินบาทจะต้องอ่อนค่าลงอย่างรุนแรง การกระทำของเขาสร้างแรงกดดันอย่างหนักต่อธนาคารแห่งประเทศไทย ที่ต้องทุ่มเงินสำรองระหว่างประเทศเข้าไปพยุงค่าเงิน ไม่ให้หลุดออกจากกรอบที่กำหนดไว้ แต่สุดท้าย ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ต้องยอมแพ้และประกาศลอยตัวค่าเงินบาทในวันที่ 2 กรกฎาคมปี 1997 ซึ่งนั่นทำให้ค่าเงินบาทอ่อนค่าลงอย่างรวดเร็ว จาก 25 บาทต่อดอลลาร์ไปแตะระดับต่ำสุดที่ 56 บาทต่อดอลลาร์ในช่วงเดือนมกราคมปี 1998 การลอยตัวค่าเงินบาททำให้ประเทศไทยเข้าสู่ภาวะวิกฤตเศรษฐกิจอย่างรุนแรง ธุรกิจล้มละลาย ประชาชนจำนวนมากต้องตกงาน ราคาสินค้าพุ่งสูงขึ้น ระบบเศรษฐกิจไทยพังพินาศย่อยยับ ประเทศไทยต้องกู้เงินจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF เพื่อประคับประคองเศรษฐกิจ และใช้เวลานานกว่า 10 ปีจึงจะฟื้นตัวกลับมาได้วิกฤตต้มยำกุ้งเป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับประเทศไทยที่ทำให้เราต้องตระหนักถึงความสำคัญของการบริหารเศรษฐกิจอย่างมีประสิทธิภาพ การรักษาวินัยทางการเงิน และสร้างระบบเศรษฐกิจที่มั่นคงยั่งยืน เหตุการณ์นี้เป็นเหมือนรอยแผลลึกที่ยังคงฝังใจคนไทยจำนวนมาก และเป็นเครื่องเตือนใจถึงผลกระทบร้ายแรงจากการเก็งกำไรค่าเงินที่สามารถทำลายเศรษฐกิจทั้งประเทศได้อย่างราบคาบเอาล่ะ ฟังเรื่องราวของพ่อมดการเงินจอร์จ โซรอสมาถึงตอนนี้ คุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเขายังไงบ้าง เขาเป็นเพียงนักเก็งกำไรที่ไร้หัวใจ ที่ฉวยโอกาสทำกำไรจากความทุกข์ยากของผู้อื่น หรือว่าเขาเป็นนักลงทุนผู้ชาญฉลาดที่สามารถมองเห็นความเสี่ยงที่คนอื่นมองข้ามไป ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งช่อง The Origin จุดกำเนิดสำหรับความรู้ดีๆแบบนี้อีกมากมายนะครับ และอย่าลืมว่าทุกคำตอบอยู่ที่จุดเริ่มต้น